วะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาบิดีนรับบทเป็นเด็กเลี้ยงแกะครับ
ผมเด็กชายตุลฟูจิซากิครับ รับบทเป็นแกะ
ผมเด็กชายโยฮันมั่งมีรับบทเป็นชาวบ้านครับ
ผมเด็กชายนราวิทย์โตเถื่อนรับบทเป็นหมาป่าครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะ นี่เจ้าแกะมานี่หน่อยสิ โอ้ย แกะตัวนี้มันดูเชื่องจังเลย เอ๊ะ หาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า อ๋อ คิดออกแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามาแล้ว ช่วยด้วย หมาป่ามันจะมากินแกะข้าแล้ว ไม่เห็นไหนไม่เห็นมีหมาป่าสักตัวเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าโดนข้าหลอกแล้ว เจ้าเด็กนี่ชอบพูดโกหก วันหลังข้าจะไม่เชื่อเจ้าแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะเจ้าแกะตัวนี้มันก็ดูเชื่องดีนี่นะ เอ้ยหมาป่ามาแล้วหมาป่ามาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมาป่ามาแล้ว ช่วยด้วยด้วย
หมาป่าตัวนี้เนื้อหวานน่าอร่อยกันนะเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าไปเชื่อเด็กคนนั้นนะเขาโกหกอีกแล้วทำงานกันต่อดีกว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมาป่ามาแล้ว ไม่มีใครเชื่อข้าเลย เราไม่น่าไปโกหกเขาเลย
อ่ะจบแล้วเหรอ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโกหกทำให้คนรอบข้างไม่ไว้ใจได้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์